สวัสดีครับพบกับผมบักคิม Channel นะครับวันนี้ผมจะมาตกปลาหลังเรือนจำคลองด่านเหมือนเดิมนะครับพี่ นะครับนะนี่ครับหมาย ครับครั้งก่อนผมไปตกอยู่นู่นนี่ไกลนิดนึงนี่ผมเหยียบเข้ามาเข้าร่มนิดนึงนะครับ วันนี้ผมมากับเหยื่อนะครับ นี่นะครับนะลอกล่านคันโก่งนะครับเขาไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ ผมลองเอามาดูครับ นี่ครับนะ ครับพอดีผมทำคนเดียวครับนะ นี่ครับ ไม้แรกนะครับเราก็ตีเลยวันนี้น้ำไหลแรงนะครับนะ น้ำไหลแรงมากเลยไม่รู้จะมีตัวกินเปล่า ครับผมถ่ายดูนะครับวันนี้ผมเอามาลง5คันนะครับ และเหยื่อผสมเสร็จแล้ว ครับนะวันนี้อุปสรรคเยอะมากเลยไม่รู้จะได้ตัวเปล่า ดู ผักตบมาเรื่อยๆเลยครับนะน้ำก็ไหลแรงมากเลย ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่า น้ำไหลแรง แถมผักตบเยอะผักตบมากวน ลงแล้วก็ต้องได้ขึ้นแบบ เซ็งมากเลยครับนะฮะผักตบ มาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้สักกี่หางนะครับกับเหยื่อลอกลั่นคันโก่งนะครับ นะครับนะ บรรยากาศหลังเรือนจำนะครับ เมื่อ EP ที่แล้วครับกินจัดมากเลยครับ รอบนี้มา ตอดอยู่ทีเดียวแล้วก็หายไปเลย ผมไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากน้ำไหลหรือเปล่า ครับเดี๋ยวติดตามชมตอนต่อไปนะครับ บรรยากาศ ผมมาคนเดียวนะครับเนี่ย นี่ครับเหยื่อ อุปกรณ์ ผมมามอเตอร์ไซค์ ครับเอาแล้วครับนะ ไม่รู้ว่าปลาหรือขยะนะครับนะ ติด ปลาครับนะปลาครับ อุ้ยปลาอะไรไม่รู้นะ โอ้ปลาตะเพียนนะครับนะ ไซส์สวยๆเลย เห็นไหมครับนี่ไซส์สวยๆเลย มาแล้วนะครับหนึ่งแต้มนะนี่ครับหนึ่งแต้มนะครับปลาตะเพียนไซส์สวยเลยครับ กับเหยื่อลอกล่างคันโก่งนะครับ เห็นไหมไซส์สวยๆเลยปลาตะเพียน ครับแต้มแรกมาแล้วครับ ครับเดี๋ยวรอชมตอนต่อไปนะครับ เบ็ดมีอาการกระตุก เงียบไปแล้ว อยู่ครับนะแต่ไม่รู้ตัวใหญ่เปล่า ไม่รู้เปล่า เฮ้ย เอ้าหลุด หลุดเฉยเลย โอ้โหเสียดายนะ เสียดายครับหลุด <laughs> เมื่อกี้วัดอยู่นะ โอ้เสียดาย ครับเมื่อกี้มีคันน้ำเงินนะครับนะคันเล็กกระตุกนิดนึงผมเลยหันมาดูหันดูอีกทีเอ้าหลุดเฉยเลย ตอนวัดผมว่าน่าจะอยู่นะ นี่แหละครับนะเม็ดโฟมที่ใช้ ไปบอกร้านขายอุปกรณ์ตกปลานะครับนะว่าเม็ดโฟมเล็กหรือเม็ดโฟมจิ๋ว ครับ นี่ครับเวลาเกี่ยวนะครับก็เกี่ยวเข้าไปเลย ให้เม็ดโฟมไปอยู่กลางตัวเบ็ดอย่างนี้เลยนะครับนะเห็นไหมอย่างนี้ เสียดายตัวเมื่อกี้ครับนะหลุดเฉยเลย ไม่น่าม้วนแรง น่าจะเป็นปลาตะเพียนเล็กครับนะ ผมว่าน่าจะเป็นปลาตะเพียนเล็กนะครับ เสียดายเสียดาย หลุด ครับนะวันนี้แบบมันไม่เป็นใจครับสถานการณ์ไม่เป็นใจน้ำไหลแรงด้วย บวกกับผักตบเยอะด้วย นั่นนะครับผมจะตีไป ช่วงเมื่อกี้นะนี่ครับที่ผมตีไปเมื่อกี้ อาจจะมีตัวเห็นอีกนะครับ ผมเดินไปดูคันจิ๋วกัน น่าจะติดขยะมาครับไม่น่าใช่ปลา วันนี้ปลากินไม่ค่อยดีเลย ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่อะไร ปลาถึงไม่ค่อยกิน เอาแล้ว เอาแล้วครับ ตอดอีกแล้ว ไม่รู้ว่าตอดหรือขาผมโดนเมื่อกี้ อยู่ครับนะ รอบนี้น่าจะอยู่จริงแล้ว ค่อยๆหมุนครับเผื่อมันเป็นปลาตะเพียนเล็ก ผมว่าแล้วต้องเป็นปลาตะเพียนเล็กครับนะไซส์จิ๋วเองครับ ไซส์จิ๋ว เอาไว้ก่อนนะครับนะเผื่อเดี๋ยวปล่อยทีหลังนะครับปลาตะเพียน ครับ เดี๋ยวผมรวบรวมผลงานแล้วค่อยปล่อย เผื่อจะได้ค่ากับข้าวเย็น จะได้ไม่ต้องซื้อ เอาแล้วครับนะเอาแล้วนะ ไม่อยู่ครับ โอ้เสียดายวัดเร็วเกินนะครับนะ อยู่หรือไม่อยู่ไม่รู้ ไม่อยู่ครับนะเสียดายวัดเร็วเกิน ตีคันนี้อยู่คันนี้กินโอ้ ไม่เป็นไรครับนะเอาใหม่ ผมว่าน่าจะฝูงตะเพียนเล็กครับที่กินเร็ว เอาใหม่นะ ครับเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดมีตัวกินยังไงผมถ่ายให้ดูใหม่นะครับผลงานวันนี้ น้ำไหลแรงปลาไม่ค่อยกินเท่าไหร่ครับผลงานวันนี้ครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชม จนจบนะครับ